สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้วทานกล้วยแล้ว นี่กล้วยหมดถ้วยเลย <laughs>
ตาแดงแม่
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้นะคะ เคาะจอเคาะใจกดไลค์สามร้อยห้าสิบห้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อทานข้าวเช้าอิ่มแล้ว พ่อเขาปกเสื้อมัน ไอ้ตรงหน้าอกมันม้วน เออเนี่ยโอเคโอ้ยหล่อเนี่ยหล่อเนี่ยโอ้โห <laughs> พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว
เนี่ยไปแล้ว ไปแล้ว
แล้ว อ้าวพ่อจะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ อย่าเพิ่งไปดิ ไปไหนอะ ไปไหนอะ
เออ
ไปไหน เอาจะไปแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นก็จอ
ยังไม่ถึงห้านาทีเลย เออ จะไปแล้วเหรอ
อ่า
กำลังจะหาอะไรมาครอบกับข้าว นี่มีแตงโมด้วย เดี๋ยวจะหั่นแตงโม ฮ่า พ่อจะเข้าห้องเหรอ
ยังยัง
แล้วเมื่อกี้พ่อจะไปไหน
อ่ะ ก็ยังไม่เสร็จเลยก็ยังไม่เข้า
จะเข้าห้องก็ได้นะแล้วแต่ เข้าห้องก็ได้ปวดหัวปวดคอปวดอะไรเปล่าเดี๋ยวกินยา
กด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ สวัสดีค่ะ